วัดศรีเมือง สาธุอนุโมทนาบุญนำกันเด้อ เอฟ ซี ทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวหรือว่าทั้งต่างประเทศ ที่เขามารับชมรับฟังเนาะช่อง YouTube แพรวาคนโกคนเก่าคนเดิมเด้อมื้อนี้แพรวาก็เป็นครั้งแรกในชีวิตนะ ที่เกิดมาเป็นคนลาวและก็ได้มีโอกาสเขามากราบไหว้ขอพรเนาะอยู่วัดศรีเมืองนั่นเองของสปปลาวนั่นเองเด้อจ้าพี่น้องเนาะ นี่เด้อสาธุอนุโมทนาบุญเวียดนามไส
อ่าไอ้นางอันนี้ตัวบอกฮูเลยล่ะ
ไผสิจัก
ไปทางไหน
คนเวียดนามบ่นะ
โอ้เวียดนาม
ติแฮคือมากับคนลาวคันว่าคนเวียดนาม
เราลูกครึ่ง
โอ้เราอยู่ในแต่น้อยพวก
อ๋อลูกครึ่งลาวเวียดนาม เออก็เว้าแน่นั่นแน่เฮ้ย เอาละเออสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทางฝั่งไทยฝั่งลาวหรือว่าทางต่างประเทศเด้อจ้ามื้อนี้แพรว่ากะสีผ้าพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี นะคะทางฝั่งลาวเนาะหรือว่าทางฝั่งไทยเขามาเที่ยวชมนะวัดศรีเมืองนั่นเองเด้ออยู่ทางฝั่งลาวเนาะเดี๋ยวสิเขาไปเบิงนี่ก็เป็นครั้งแรกของแพรว่านำเด้อที่ได้เขามากราบขอพรนะอยู่ในวัดศรีเมืองอยู่ทางอ่าสปปลาวนั่นเองเนาะพี่น้องเด้อเดี๋ยวเราไปอ่าไปเขาไปชมไปเบิ่งนำกันเด้อจ้าก่อนที่จะไปเบิ่งก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามเพื่อจะได้เป็นกำลังแรงใจให้น้องแพรวาและก็ซอยสนับสนุนน้องแพรวานำเด้อค่ะ ไปไปเบิ่งกันเลยจ้า แรกเนาะเฮาก็สิทำการไหว้พระขอพรกันก่อนเนาะเพราะว่าเฮากำลังเข้ามาฮอดแล้วกำลังจอดรถนะเดี๋ยวเฮาก็อ่าทำการไหว้พระขอพรก่อนพี่น้องเนาะกับหมู่คณะที่มานำกัน ไป นี่เลยจ้า นี่เนาะหลังจากการไหว้พระยังเรียบร้อยเนาะขอพร ยังเรียบร้อยเฮาก็สิพากันไปอ่าบูชาเนาะบูชาเอาดอกไม้เขาไปไหว้พระอยู่ในโบสถ์ ในอ่าโบสถ์วัดศรีเมืองนั่นเอง ไปนะ เขาไป ดอกหยังก็ได้นะแต่เฮาผัดแต่บ้านเฮาส่วนหลายเพิ่นมีสิเอาแต่ดอกดาวเรือง
เลยได้
เลย
เองเอาอยู่เพียง
ไป เอาคู่เดียวก็พอวะ
เออจับมาลูกลูกเดียวคนเด้อ
โดย ไปเฮาก็ได้ดอกไม้ละเดี๋ยวเฮาก็สิเข้าโบสถ์ไป บูชาก่อนเนาะ ฮะ นี่เด้อวัดศรีเมืองเนาะ เขาไปไหว้พระอยู่ในโบสถ์ก่อน ไหว้เลยตัว เขาเสร็จยังซะ เสียงสี นี่เราก็ทำการไหว้เนาะ เราก็มีธูป มีเทียน วัดศรีเมือง ท่านบูชาหรือแก้บาแล้วบ่ควรปาเงินไว้ตามคัน กะ กรุณาป้อนใส่ตู้มือของท่าน ขอขอบใจ อ๋อ เราบูชาแล้วเราบ่ควรปาเงินไว้ตามคัน นี่เนาะ วัดศรีเมือง เป็นบุญเราเลยเราได้เข้ามา นี่เนาะ อันนี้ก็สิมาเสี่ยงโชคเนาะ เสี่ยงโชคขอพรนะ ยกพระขึ้น อันนี้ก็มีการ อ่า เสี่ยงซี่เนาะ เทินทานกำลังศรัทธา อันนี้ก็เป็นการบูชาเนาะ มีไหว้พระวัดศรีเมืองนะพี่น้องเนาะ นี่เลยด้านในก็สิเป็นแบบนี้แหละ หลังจากที่เราเข้าไปไหว้พระในโบสถ์อิหยังเรียบร้อยเนาะ ก็สิมีด้านนอกไป <laughs> มีเอื้อยเพิ่น
ข่อยยังสองเทื่อก็ได้
คือเก่าเบิดบ่ อธิษฐานคือเก่าบ่สามเทื่อก็ได้
อืมอธิษฐานคือเก่าสามเทื่อเราก็ยก้
โอ
ถ้ามันเบาเบิดสามเทื่อก็เพราะว่ามันเป็นศักดิ์สิทธิ์ทุกคนเป็นจริงเว้าคือหนุ่น
เอาคือเก่า เนาะ
ง่ายๆเราก็
เนาะ
เว้า
อันนี้เนาะแพรวาก็ขออนุญาตเด้อจ้าอธิษฐานเนาะขอพรนะสิยกพระเนาะย่อพระตามคำเชื่อของอ่าวิธีโบราณตั้งแต่ใดมาเนาะก็ว่าถ้าเราอธิษฐานอิหยังที่เราอยาก ได้หรือว่าเราปรารถนากะถ้าเรายกพระขึ้นก็แสดงว่าความสำเร็จก็อาจจะมีมานั่นเองนะพี่น้องเนาะแพรวาก็ได้อธิษฐานแล้วก็ได้ยกพระสามเทื่อหรือว่าสามครั้งเนาะก็ยกขึ้นวิดหัวเบิดพี่น้องเอ้ยก็ ก็รู้สึกดีใจนะเนาะแต่ว่าสิ่งที่จะสำเร็จหรือบ่สำเร็จมันขึ้นอยู่กับการกระทำของเรานะพี่น้องเนาะแพรวาก็สิพยายามเนาะเฮ็ดในคุณงามความดีเนาะจ้า
ที่สอง ใส่อาวรณ์ สุวะ นักขอ มีพี่น้องขอ บ่มี สีชมพู กองซับ
ต่อไปเนาะก็เป็นคิวของน้องสมศรีนะพี่น้องเนาะก็เป็นความเชื่อตั้งแต่สมัยโบราณตั้งแต่สมัยโบราณตอนที่ว่ายังน้อยเนาะก็เคยได้อันนั้นขอพรเพิ่นกะผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นนะพี่น้องแต่มื้อนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสสำคัญเนาะ เป็นมื้อที่สำคัญที่แพรวากับน้องสมศรีก็ได้มีโอกาสเข้ามาไหว้พระเนาะวัดศรีเมืองเป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองของพ่อแม่พี่น้องคนลาวเนาะที่เพิ่นอ่าเคารพบูชากราบไหว้มาขอพรหรือว่านักท่องเที่ยวบ่ว่าจะเป็นชาวไทยหรือว่าต่างประเทศเนาะที่ได้เข้ามาเที่ยวเมืองลาวนะพี่น้องก็เห็นเพิ่นมาอ่าขอพรหลายๆคนหลายๆท่านเนาะแพรวาก็เลยเป็นหนึ่งในนั้นรู้สึกแบบดีใจภาคภูมิใจหลายๆน้องสมศรีเพิ่นก็ยกแบบเต็มที่เต็มสปีดของเพิ่นนะพี่น้องก็พากันแบบ <laughs> ทุกอย่างเนาะกว่าเฮาสิได้มากะล้วนมาจากความพยายามเนาะกะบ่แตกต่างกับที่แพรวากับน้องสมศรีที่ยกยกอ่ายกพระย่อพระขึ้นเนาะกะเฮาต้องใช้ความพยายามนะพี่น้องเฮาถึงสิย่อขึ้นเนาะถ้าเฮาบ่พยายามเฮาก็ย่อบ่ขึ้นนั่นเอง ความสำเร็จหรือว่าอิหยังก็แล้วแต่ก็ต้องใช้ความพยายามเบิดเนาะโอเคเนาะจ้าเดี๋ยวเฮาก็สิได้ไปอ่าอ่าถวายปัจจัยแก่อ่ายะครูหรือว่าครูบาแล้วก็สิให้เพิ่นผูกแขนมัดแขนให้นั่นเองเด้อสาธุอนุโมทนาบุญนำกันเด้อ เอฟ ซี ที่เขามารับชมรับฟังเนาะอันนี้ก็ถือว่าเป็นคลิปคลิปหนึ่งที่รู้สึกแบบมีความสุขและก็ภาคภูมิใจเนาะที่ได้มาเที่ยวลาว
นัง อาคปตปมตติสุนัขตังสุมังคลังสุภาวตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจตุยิตังพมจริสุปตะกินังกายกรรมวาจากรรมปตะกินังปตะกินังมโนกรรมปณิทิเตปตะกินังปตะกินานิกัตวานาลพันตเต ปาลาคิเน นะโมพุทธะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมพุทธัสสะภะคะวะโต เทวตาสตันเทวาสุจิตัง
ฮะ
เมืองเนาะเขามาข้างในโบสถ์ นี่นะพี่น้อง ใช่ นี่เลยข้างในก็สิเป็นในนี้แหละ อืมออกมาข้างนอก ถ่ายรูปถ่ายรูป มา
หวานขึ้นเหมือนจ้ะ
บ่เขาบ่เมื่อป้าเฮาดอก
มีความสุข
เอาไปนั่งสิถ่ายรูปให้นี่วัดศรีเมืองให้ไว้จะนอนเขาเมื่อป้าเฮาเขาสิหาว่าเฮาสะอา เขาก็บ่ม อ่าหนึ่งสองสาม
เอาผมไปแน่นี่อ๋อแน่นอนบอก
ไปอันนี้ก็คือภาพบรรยากาศเนาะด้านนอกหลังจากที่เราออกมาวัดศรีเมืองนี่แหละก็สิประมาณนี้แหละ
ก็ บ่ได้บุญขาดเนาะก็ไปเลยเนาะเรื่องล่างนี่ก็ไป
อืมไปเลย อืม
เรื่องนี้ก็มาวัดอีก
เฮ็ดบุญ
วัด
เฮ็ดบุญบ่ขาดเนาะ
วัดประเทศลาวเนาะ
อุ้ย อ๋ออันนี้ ศาลอ่าบ่แม่นศาล กุฏิของครูบาอาจารย์เพิ่น อ๋อ อุ้ยวัดศรีเมืองงามมาดีพี่น้องเอ้ยตัวจริงงามงามวัดศรีเมืองนี่งามมาดีงามหลาย
สะอาดจ้ะ
อืมสะอาดอลี งามอลีวัดศรีเมืองนี่ยอมรับว่างาม สะอาดอลี นี่ โอ้ยข้างนอกพี่ อันนี้คือวัดศรีเมือง วัดศรีเมืองงามหลาย ภาพบรรยากาศด้านนอก โอ้ ขอโทษขออภัยเด้อกล่องกระสัน นะเดี๋ยวสิยื่นให้เบิ่งเนาะ ยื่นกับหมองก่อน ถ่ายมุมกว้างให้พี่น้องเบิ่งเด้อวัดศรีเมืองเนาะ นี่ล่ะ ประมาณนี้แหละพี่น้องอันนี้ก็คืออีกข้างเบื้องหนึ่งเนาะ นี่แหละก็เป็นบรรยากาศช่วงประมาณห้าโมงนี่แหละ คนก็ บ่ค่อยหลายปานใด แต่ก็ สงบแต่สิ่งสำคัญรู้สึกแบบประทับใจก็คือในความสะอาดเนาะ ความสะอาดพุ่นดิว่านาเข้าไปพุ่นเลย
แล้วก็งาม
พุ่น เอิ้นเพื่อน ว่า ว่านาเขาหล่อหรือเปล่ายังก็มีแต่สาเพิ่นสิว่า นานๆทีเขาสิได้มาเนาะเก็บทุกช็อตทุกเม็ดนะ
อันนี้ห้องเก่าเลยนี่ นี่เนาะนี่เนาะ นี่เนาะห้องเก่าเลยนี่เนาะ
อืม ของเก่า อันนี้แบบโบราณแล้วนี่เนาะ โอ้ทาสีใหม่ตกแต่งสวยอลี นี่อันนี้ก็คือในมุมกว้าง เนาะภาพบรรยากาศ ด้านนอกหลังจากที่เฮาได้เข้าไปด้านใน อันนี้ก็คือด้านนอก อันนี้ เพื่อนก็บอกว่าจอดรถได้ชั่วคราวเนาะ ก็สิมีหูปปั้น เสือสิงกระทิงแหะเบิดแล้วบ่ จะบ่ทันได้มีผู้ใดมา
เคยมา
ทันได้มีคน เขายังไปเที่ยวกันอยู่ไปเฮาก็ได้ ไปเฮาก็ไปอีกพูนเบื้องนะเฮาบ่ทันได้ไป นี่เนาะ
นี่ทำไมไม่เห็นหน้า
นี่เลยอุ้ยมีห้องน้ำอีกให้เฮาใส่ห้องน้ำสะอาดพี่น้อง ห้องน้ำสวยงาม ถือว่าโอเคอยู่ อันนี้รูปปั้นพญานาคเนาะเปิดกำลังอันนี้ใหม่ อ่ามีขยะ รีไซเคิลนำ อันนี้อหย่างอันนี้ อันนี้มีเครือไฟ นี่แหละ ภาพบรรยากาศ เครือไฟโคกอันนี้ นี่แหละ
เป็นตัวไหน เขาไปได้
เข้าได้บ่ เจ้าแม่อิหยังอันนี้
มือ เจ้าแม่นางรำ
ตู้ ไปรษณีย์ ส่งบุญ โอ้เฮาเข้าได้บ่นี่ เข้าได้เข้าได้บุญเฮาไปเข้าทางน่ะไป ไปไปเฮาสิได้ไปบริจาคนำ ทำบุญโหลดด้นๆเถื่อมาประเทศลาว เฮ็ดบุญไปโหลด โอ้ยประตู
ไอ้ไปเวียดนามมาได้
ฮะ
ไปเวียดนามไม่ได้
เวียดนามไส
อ่าไอ้นางอันนี้ก็บอกเมื่อเวลา
ไผสิจัก
ไปทางไหน
คนเวียดนามบ่นะ
โอ้เวียดนามนี่
ติแฮะคือมากับคนลาวคันว่าคนเวียดนาม
เราหลุดขึ้น
โอ้เราอยู่ในแต่น้อยพวก
อ๋อลูกครึ่งลาวเวียดนาม เออก็เว้าแน่นั่นแน่เฮ้ย เอาละเอิ้นว่าเวียดนามอันนี้คือทางเขาไปใส่อันนี้ นี่เด้อพี่น้องเนาะใส่เบิ่งเนาะ ภาพบรรยากาศ โอ้ นี่เลย วัดศรีเมือง สาธุอนุโมทนาบุญนำกันเด้อ เอฟ ซี ทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวหรือว่าทั้งต่างประเทศ ที่เขามารับชมรับฟังเนาะช่อง YouTube แพรวาคนโกคนเก่าคนเดิมเด้อมื้อนี้แพรวาก็เป็นครั้งแรกในชีวิตนะ ที่เกิดมาเป็นคนลาวและก็ได้มีโอกาสเขามากราบไหว้ขอพรเนาะอยู่วัดศรีเมืองนั่นเองของสปปลาวนั่นเองเด้อจ้าพี่น้องเนาะ นี่เด้อสาธุอนุโมทนาบุญนำกันเด้อเนาะแพรวาก็สิพยายามเก็บภาพสวยๆงามๆเนาะมาฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวหรือว่าทั้งต่างประเทศที่เพิ่นยังบ่ทันได้เคยมา หรือว่าเคยมาแล้วเนาะแต่อยากเบิ่งอีกเทื่อนึงนะแต่ว่าแพรวานี่เพิ่งจะเคยมาเป็นครั้งทำอิฐเนาะเป็นครั้งทำอิฐเลยที่แพรวาเคยมาอันนี้แต่ก็รู้สึกแบบประทับใจแล้วก็สิมีแบบว่าอ่านักท่องเที่ยวเนาะเพิ่นมาถ่ายหลายมาเที่ยวแล้วก็มาเห็นถ่ายรูปหลายๆคนหลายๆท่านนะก็ได้มีโอกาสเบิ่งเนาะแต่ว่าอันนี้ก็เลยได้มาสัมผัสโดยตนเองก็รู้สึกแบบภาคภูมิใจนะพี่น้องนะที่เข้ามาแล รู้สึกแบบภูมิใจในความสะอาดบอกง่ายๆซะคือมันสะอาดมากๆเลยนะเนี่ย นี่แหละรู้สึกแบบ ภูมิใจแห้งตรงนี้แหละตรงที่แบบว่าสะอาดเรียบร้อยนี่แหละพี่น้องเลยเป็นเป็นมันแบบมันดูแหละสะอาดสะอ้างแบบงาม แบบว่าเป็นสีเหลืองอาลาเลยเป็นทาสีเหลืองอาลาแล้วก็เต็มไปด้วยความสะอาดนี่แหละมันเลยเกิดรู้สึกแบบ ประทับใจพี่น้องเออบอกตรงๆเลยว่างาม ชื่นชมเลยนี่แหละอะงามก็คือบอกว่างามเนาะแพรว่ากะบ่แม่นสิเป็นคนที่แบบว่าบ่เว้าความจริงนะพี่น้องเนาะบ่ว่าจะทางฝั่งไทยหรือฝั่งลาวที่ทุกสถานที่ที่ไปเที่ยวถ้าเฮางามเฮาก็บอกว่างาม และก็สิรู้สึกแบบว่าอ่ะขยะหรือว่าขี้เหงื่อเนาะเว้าง่ายๆซะก็รู้สึกว่าเพิ่นเก็บเป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วก็สิมีแบบว่าอ่าอ่า อิหยัง กระถังหรือว่าอ่า กระปุกขี้เหงื่อเว้าเว้าง่ายๆซะหรือว่าถังขี้เหงื่อหรือว่าปุกขี้เหงื่อเพิ่นไว้แบบเป็นระเบียบเรียบร้อยนะพี่น้องเนาะก็สิมีแบบรีไซเคิลแล้วก็ ขี้เหงื่อเปียกขี้เหงื่อแห้งแล้วก็ขี้เหงื่อแบบรีไซเคิลก็มีเนาะ โอเคเด้อเดี๋ยวแพรว่าจะขออนุญาตเข้าไปไหว้ข้างในก่อนเนาะอันนี้ก็คือเป็นแบบว่าหินแบบธรรมศาสตร์ตั้งแต่สมัยใดก็บ่ฮู้นะแพรว่าก็บ่บ่ฮู้คือกันเนาะก็บ่ได้ถาม เดี๋ยวสิลองพาเขาไปเบิ่งเนาะ นี่เลยจ้ะ ด้านในเนาะ นี่ ขออนุญาตเด้อ ขออนุญาตเด้อเจ้าแม่วัดศรีเมืองเด้อขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงเด้อ อนุโมทนาบุญนำกันแม่ แม่ลูกขอถามในแม่อันนี้เพิ่นเอิ้นว่าหยังแม่
เจดีย์เก่า
เจดีย์เก่าบ่แม่โอ
แม่น้
อันนี้คือรุ่นเก่าสมัยตั้งตั้งแต่มีเลยบ่
สมัยขอมพู้นนะ
โอ้หลายร้อยปีแล้วบ่แม่
หลายแล้วหลายร้อยปี้แล้ว
โอ หลายร้อยปีเนาะอันนี้ก็คือตั้งแต่ที่เฮาบ่ยังบ่ทันได้เกิดเลยเนาะแม่เนาะ
โอ้ยเกิดมาได้ปีเอ้ยแม่เขาก็หลายกว่าสองสามพัน
โอ้สองสามพันปีเพิ่นเอิ้นว่าเจดีย์เก่า โอ้เจดีย์เก่า สองสามพันปีละ ขออนุญาตเด้อลูกขออนุญาตเด้อขออนุญาตถ่าย บรรยากาศเด้อ รอบเจดีย์เก่า มากับน้องสมศรีคือเก่าคือเดิมเนาะมาขอบุญ ขอพร อืม
เครื่องของมาแล้ว
น้องสมศรี
จักหลัง มันอันนั้นมันลงไป
เออแต่มันใส่ในเงินพัดลม
เอ้า เปิดมันก็หอนเนาะ
อันนี้ก็คือ เชิญทานร่วมบริจาคสร้างวัด อันนี้ก็คือตู้ไปรษณีย์ส่งบุญ ตู้ไปรษณีย์ส่งบุญ อุทิศให้แด่ เจ้าที่เจ้าทาง พระแม่ธรณีอุทิศให้แด่พ่อแม่ผู้อุปถัมภ์ โอ้ก็สิมีตู้เนาะแยกกันอยู่ นี่ตู้บริจาคไปรษณีย์บุญ เดี๋ยวเราก็สิทำการบริจาคเดี๋ยวเราไหว้พระก่อน ให้เบิ่งให้น้องสมศรีเพิ่นไหว้ก่อน อ่ะ อ่ะ นี่เด้อเนาะทุกท่านอันนี้ก็คือเป็นภาพบรรยากาศที่แพรวาและน้องสมศรีได้เข้ามากราบไหว้เนาะอ่าเจดีย์เก่านะพี่น้องเอ้ยที่มีแบบมาตั้งแต่หลายพันปีเลยก็ว่าไปได้เนาะประมาณหลายพันปีเพิ่นบอกเนาะก็สิมีตู้ไปรษณีย์อ่าส่งบุญอิหยังต่างๆเนาะจ้ะแล้วก็มาขออ่าไหว้เนาะกราบไหว้แม่ธรณีหรือว่า อันนั้นแม่ศรีเมืองเนาะแพรว่าก็กล่าวผิดก็ต้องขอโทษขออภัยนะพี่น้องเฮาก็บ่ได้สอบถามประวัติอิหยังที่หลวงหลายเนาะก็เว้าไปตามแบบว่าอ่าความรู้เล็กๆน้อยๆเด้อถ้ากล่าวผิดก็ต้องขอโทษขออภัยทุกๆท่านทุกๆคนเด้อเนาะ นี่ล่ะก็เป็นภาพบรรยากาศขอบุญขอคุณเนาะและก็ขออ่าพรจากเพิ่นเนาะสิมีนักท่องเที่ยวเนาะทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาติแล้วก็ชาวลาวเองเนาะที่เพิ่นมาเนาะที่เพิ่นมากราบไหว้ขอพรแล้วก็สิมีบริจาคเนาะแพรว่าก็สิเป็นบริจาคเป็นเงินกีบเนาะพี่น้องก็สิหยอดไปอ่า ห้าพันกีบ ห้าพันกีบก็คือเว้าง่ายก็คือประมาณสิบบาทสิบบาทนั่นเองนะเนาะจ้ะสาธุอนุโมทนาบุญนำกันเด้อทั้งทางฝั่งไทยฝั่งลาวหรือว่าทางต่างประเทศ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่มารับชมรับฟังแพรวาคนโกคนเก่าเด้อจ้าคลิปนี้ก็เป็นแนวใดก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แพรวานำเด้อจ้าสาธุอนุโมทนาบุญนำกันจ้าสวัสดีค่ะบรรยากาศ โอ้ นี่เลย วัดศรีเมือง สาธุอนุโมทนาบุญนำกันเด้อ เอฟ ซี ทางฝั่งไทยฝั่งลาวหรือว่าทางต่างประเทศ ที่เขามารับชมรับฟังเนาะช่อง YouTube แพรวาคนโกคนเก่าคนเดิมเด้อมื้อนี้แพรวาก็เป็นครั้งแรกในชีวิตนะที่เกิดมาเป็นคนลาวและก็ได้มีโอกาสเขามากราบไหว้ขอพรเนาะอยู่วัดศรีเมืองนั่นเองของสปปลาวนั่นเองเด้อจ้าพี่น้องเนาะ นี่เด้อสาธุอนุโมทนาบุญนำกันเด้อ